ต้อนรับเข้าสู่วิถีอิสานในบางกอกครับ ร้านลุงเกียรติไข่ปิ้งในตำนานครับ ขายราชภัฏวอคอครับ สวัสดีครับลุงเกียรติ
สวัสดีครับสวัสดี
นี่ครับก็ขายไข่ ขายดีมากครับผม ครับ อ่าราชภัฏที่วอคอครับ
อ่อนก่อนแล้วลูกอ่อนอ่อนเส้นหน่อยนะไข่มันเนี่ยไข่มันแต่ว่ามันจะไม่ทันนะ
แต่จะมีน้ำจิ้มรสเด็ดครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับลุงโอเคนะ
ครับ
ครับเรื่อยๆนะเราชีวิตพ่อค้าแม่ค้า ขายดีมากครับ
เอาลูกอ่ะนี่นะลูก
ประมาณนี้ครับ มีน้ำจิ้มนะครับ
เอาสองข้างหลังแล้ว
เป็นไข่ครับไข่ทรงเครื่อง
เอาสุกก่อนลูก สุกมีไปบ้างเนี่ย
ก็สิประมาณนี้ครับที่ตลาดวอคอครับ เพื่อน ครับมาชิมเลยครับผม ราชภัฏ ครับขายดีมากครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับที่สามารถ สามฟองยี่สิบสี่บาทแม่นบ่ ลุง นะครับ
อ่อนจะอ่อนตามนี่นะลูกลวกๆหน่อยนะมันไม่มีนะ ตัวเรียบก็มีแล้วตอนนี้มัน ไม่ทัน
นี่ครับน้ำจิ้มรสเด็ดเลยครับ
ตัวเรียบก็มีเลยตอนนี้
อืม นะครับเป็นซอสน้ำจิ้ม
เดี๋ยวนะ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับเพื่อนๆนี่ครับของแท้เลย
รวมเครื่อง เกือบ เสียเลยครับ
นะครับมา ช้อปปิ้งได้นะครับตลาดราชภัฏ อยุธยาครับผม
มันแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าจะเอามันหนึ่งสองสามสี่ได้หมด
มีหลากหลายครับสินค้า ตลาดลุงเกียรติ ไข่ปิ้งน้ำตาลนาน
ผมไม่ทันเลย เพราะเป็นสี่บาทที่สี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ลงก็ละ มันไม่ลงก็มันปล่อยมันจะขึ้นจากขนาดไหน
ขายดีครับขายดี
ไม่สูงมากนะหนูนะไม่สูงมากไม่สูงมากนะ มันไม่ตัวเลือกไม่มีแล้วตอนนี้คือว่าเลือกไม่มีแล้ว
พ่อค้าน่ารักนะครับพ่อค้า
คือว่าเลือกเป๊ะๆไม่มีแล้วตอนนี้คือว่า บางทีมันก็นั่นไป มันไม่นั่นมันไม่ทันลูกค้า
นี่ครับ แต่ถือว่าเพาะ มีข้าวเหนียวเผือกด้วยนะลุงเกียรติ มีข้าวเหนียวพร้อมเนี่ย
อันนี้เปลือกด้วยครับ
ที่เด็ดอันนี้คือที่เด็ดครับน้ำจิ้ม นะครับผม จิ้มรสเด็ด พริกไทยซอสนี่ให้เลือก อย่างว่าท่านลูกค้าครับขายดีมากครับผม ร้อนใช่ไหม ร้อน
ได้เลย
อ่าน้ำจิ้ม รสเด็ดเลย พี่พีเพื่อนมีโอกาสครับมาชิมได้ครับ ร้านไข่ปิ้งลุงเกียรติครับพิกัด
ได้เดียวเหรอ
ราชภัฏอยุธยาครับผม
ด้วยหนึ่งใช่ไหม
คลิปนี้ไม่มีอะไรครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจครับ ครับผมครับสวัสดีครับ